ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ทางร้านนะครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นชุดลูกปืนรอบจัดนะครับ ชุดลูกปืนรอบจัดนะครับ จะมี แบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ 1 คือชุดเกียร์นะครับ อันนี้คือชุดเกียร์ ชุดเกียร์เนี่ยจะมี4ตลับนะครับ ชุดเกียร์จะมี 4 ตลับ ลูกปืนข้างข้อนะครับ ลูกปืนข้างข้อซ้ายขวานะฮะ แล้วก็ลูกปืน แคมนะครับ ลูกปืนแคมจะมีเป็นของ MSX นะฮะ 125 เก่า 125 เก่าก็จะเป็น 125i บังลมนะครับ R S X นะครับ เป็นรถคาบูนะครับ แล้วก็มีเป็นของ Wave 110i นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ใช้ได้ ลูกปืนเกียร์กับลูกปืนข้อข้างข้อนะครับ คือสามารถใช้กันได้หมดเลยเนาะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมาจับชุดกับลูกปืนแคมตัวไหนนะฮะ ตัวนี้เป็นของ NK Racing นะครับ เป็นของ NK Racing ลูกปืนรางไฟเบอร์นะครับ เป็นลูกปืนรางไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ ข้อดีคือนะครับ ข้อดีคือ มีความลื่นนะฮะ มีความลื่นนะครับ ลูกปืนรอบจัดเนี่ยจะมีระยะ clearance ที่มากกว่าลูกปืนทั่วๆไปนะฮะ จะมีระยะ clearance คือ ความเมื่อเครื่องร้อนนะฮะ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ย จะมีการทำงานที่ลื่นนะฮะกว่าลูกปืนทั่วๆไปนะครับ จะทำงานได้ดีนะฮะในรอบสูงนะครับ ทุกตลับนะครับ NK Racing นะครับ คัดสรรมาอย่างดี นะฮะ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นลูกปืนเกียร์นะครับ อันนี้เป็นลูกปืนเกียร์ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นลูกปืนข้างข้อนะครับ เป็นลูกปืนข้างข้อ ลูกค้าสามารถแยกซื้อได้นะครับ แยกซื้อเฉพาะ ชุดข้างข้อนะครับ ชุดเกียร์ได้นะครับ รางไฟเบอร์นะครับ ลื่นมากนะฮะ ลูกปืนรอบจัดนะครับ อันนี้จะมาเป็นชุดเลยนะครับ จะสั่งเป็นชุดใหญ่เนี่ยลูกค้าก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเป็นของ MSX ถ้าเป็นของ 125 เก่าเนี่ยก็จะได้เป็นชุดนี้ นะครับถ้าสั่งเป็นของ 110i ก็จะได้เป็นชุดนี้ MSX นะก็จะได้เป็นชุดนี้นะฮะ MSX กับปาวานใช้ตัวเดียวกันนะครับ หรือลูกค้า ไม่ทราบว่ารถ ลูกค้าใช้รุ่นไหนเนี่ยสามารถทักแชทมาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ